สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตามความฝันของพี่นางนะครับนะ พี่นาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นาง สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับพี่นางนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่นางตามความฝันนะครับ วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าตอนวันลอยกระทงนะครับ พี่นางก็ฝันอีกแล้วนะครับ พี่นางเจ้าของถ้ำนะครับ ฝันแม่นๆ ชอบฝันถึงปู่คำแสนบ่อยๆนะครับ คนฝันแม่น
จ้ะ
คือที่เห็นนี่คือ กระท่อมปู่คำแสน สร้างถวายหลวงปู่สวง มีว่าวด้วยเนาะ
สร้างให้สวนยาง
สร้างให้สวนยางแล้วก็ให้
<laughs> ให้พ่อปู่
ถวายหลวงปู่สวงด้วย แล้วก็เจ้าของสวนยาง
จ้ะ
เจ้าของเขาเรียกว่าเจ้าของถ้ำได้ปฏิบัติได้นั่งสมาธิภาวนาประจำเกือบทุกวันเลย
ค่ะ
นะครับ ก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาตามพี่นางอยู่นะครับ งวดก่อนก็เข้าเต็มๆ ฝันถึงปู่คำแสนเมื่อไหร่เลขเข้ามานั้นงวดนี้ได้ฝันถึงปู่คำแสนไหม
ยังเลยจ้ะแต่ว่าฝันเห็นเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์สองคนเขามาทำงานมาจัดงานพิธีแต่งงานให้ทางนี้กับพี่เนง
โอ้ฝันว่าจัดพิธีแต่งงานให้พี่เนง
จ้ะ
เอาฝันดีแต่
ฝันดีโอ้ยพูดแล้วขนลุก
อุ้ย
ก็หลังจากนาทิตพันธ์ไปเนาะ
ครับ
คือหลังจากนั้นได้วันหรือ2 วันแหละตัวเองก็ยังปวดฟันอยู่นั่นแหละ
ครับ
ฝันอันนั้นฝันว่าธนาคารน่ะเขาให้ทางนี้ไปเบิกเอาเงินไปเบิกเอาเงินพ่อ
ครับ
ที่ว่าเสียไปแล้วนะแกบอกว่าธนาคารเขามาบอกว่าให้มาติดต่อเอาเงินเงินที่พ่อตายน่ะมันไหลเข้าไปในบัญชีอัตโนมัติเขาให้ไปเบิกเอาทางนี้ก็เดินไปเบิกเอาก็เป็นบัญชีเก่าๆขาดๆจ้ะพูดอย่างนี้ก็คือว่ามันก็จะเป็นเลขเดิมอะเลขที่เราเขียนไปแล้วอะเสร็จแล้วก็ไปเบิกเอาเงินเบิกเอาไม่หมดเขาบอกว่าเอาหมดเอาหมดไหมเงินในธนาคารทางนี้บอกว่าไม่เอาหมดตัวเองเบิกเอามาแบงค์พันสองใบแล้วก็มีแบงค์500อยู่ใบหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
จ้ะแล้วก็ไม่เอาหมดก็บอกเขาว่าไม่เอาหมดแล้วก็เดินมาเสร็จแล้วก็เจอพวกคนทำงานในธนาคารเขาบอกว่านั่นไงลูกเขามาติดต่อเอาเงินแล้วเขาว่างี้
อืม
จ้ะก็ตัวเองก็เลยว่าโอ๊ยแสดงว่าเลขคือพอฝันปุ๊บก็จะมาตีความฝันว่าก็แสดงว่าเลขที่เราได้พูดไปเมื่อตอนที่มากันน่ะมันน่าจะมีเลขถูกว่างี้ 7997บ่ใน
อ๋อ 7997เนาะ
จ้ะแล้วทีนี้ก็มันก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันเนาะก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่มาย้ำให้เราแบบเป๊ะๆหน่อยเนาะว่างี้ให้เราได้เห็นตัวเลขอีกทีนี้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาน่ะก็ฝันเห็นเป็นเสด็จพ่อร.9เป็นรูปภาพ
ครับ ครับ โอ้เห็นรูปภาพ
จ้ะ
หลวงเสด็จพ่อร 9นะ
ร .9เป็นรูปภาพ
เป็นรูปภาพ
ก็จะมีรูปท่านอยู่บนหัวนอนเป็นเดี๋ยวเอามาให้ดูก็ได้เนาะ
โอ้เอามาดูนิดหนึ่งดีจ้ะ
จ้ะ
ฝันเห็นในหลวงร9เนาะ
จ้ะ
อ๋อ รูปนี้เลยบอก
รูปนี้เลย
อ๋อ
ที่จริงรูปท่านก็อยู่บนหัวนอนก็ไม่มีอะไร แต่ทีนี้ในความฝันน่ะ ฝันว่าตัวเองได้อ่านหนังสือ ก็กีก็จะเขียนต่อลงมาในเนี้ย
โอ้จ้ะ
ก็จะเป็นตัวหนังสือนี้ อันนี้จำได้แล้วก็เอามาเขียน
เอามาเขียนตอนฝันนี่จำได้เลย
จำได้เลยก็คือ
ท่าน อ่านว่าไงเดี๋ยวพี่นางอ่านได้ไหม
ก็ จำได้เพราะว่า
ไม่ต้องอ่านเลยจำได้เลย
ฝันว่าเห็นรูปภาพท่าน
ครับ
แล้วคือตัวเองน่ะ จริง ๆ แล้วตัวเองชอบอ่านหนังสือ เวลาเห็นตัวหนังสืออะไรก็จะชอบอ่านนะ
ของในหลวงด้วย
จ้ะแล้วเกี่ยวกับในหลวงนี่อ่านอยู่แล้วคือ
อ่านตลอด
จ้ะ ก็ฝันเห็นรูปภาพนี้แล้วตัวเองก็ไปอ่านตัวหนังสือว่า ฉันเคยทำให้ชนะคนมาแล้ว แต่ก็ไม่ชนะ สุดท้ายฉันทำความดีเพื่อชนะตัวเองแค่นี้ จ้ะจำได้เลยแล้วทีนี้
อืม
พออ่านจบปุ๊บ พี่เนงเขาก็เรียกขึ้นมากรีดยางประมาณตีเกือบตี 4วันนั้น
ครับ
พอตื่นมาปุ๊บตัวเองก็อ่านต่ออ่านเพื่อให้มันจำได้ ตัวเองก็จะอ่านต่อไปเลยว่า ฉันเคยทำให้ชนะคนมาแล้ว แต่ก็ไม่ชนะ สุดท้ายฉันทำความดีเพื่อชนะตัวเอง
อันนี้คือการอ่านหนังสือ
การอ่านหนังสือในความฝัน <laughs> คือมันเป็นโอวาทของพ่อร.9อะจ้ะ
โอ้ ใน โอ้
ที่อ่านนี้คือ ในความฝันอะเขาจะมีลงมาข้างล่างให้เราได้อ่านแบบ เขาเรียกอะไรอะที่ว่าโอวาทนะ
ครับเดี๋ยวยก
ที่ว่าเขา
พี่ยกสูงๆก็ได้จ้ะจ้ะจ้ะยกในหลวงสูงๆหน่อยนิดนึงโอ
จ้ะ
้
นี่แหละ
ก็คือตอนนี้รูปภาพในหลวงก็คืออยู่ เพราะ
อยู่บนหัวนอนเป็นรูปนี้
บนหัวตลอด เป็นอยู่นี่บนหัวนอนตลอดทุกครั้ง
จ้ะ
กราบไหว้ตลอด
ก็ ค่ะก่อนนอนเราก็จะกราบ
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องเราเคยนั่งสมาธิเห็นท่านด้วยรูปนี้แหละ
โอ้
เคยนั่งเห็นก็เหมือนกับว่าเราก็ ระลึกถึงท่าน
ตลอด
เป็นพระเจ้าแผ่นดินนะจ้ะ
อ๋อ
ทั้งร.9ทั้งร.10พูดถึงก็คือเคยนั่งเห็นทั้งสองท่านแหละ
ครับ
เราก็จะระลึกถึงท่านเวลาเราจะนั่งสมาธิเราก็จะ ระลึกถึงท่านด้วยตลอด
ครับ ครับแล้วก็ตีเป็นตัวเลขตัวไหนครับฝันถึงขนาด
ทีนี้ นี่แหละ <laughs> ก็เดี๋ยวเอารูปเก็บก่อนเนาะ
จ้ะ อืม
แม่ค้าไปขายลอตเตอรี่มาวันนี้ก็ไปถามเขา เราอยากรู้ว่าร.9เกิดปีไหน
ครับ โอ้
แล้วก็มีลูกค้าเขาบอกมาว่าท่านเกิด2470มันก็มาตรงกับเลขเดิมที่เราจะซื้อพอดี
2470
จ้ะ
อ๋อ 247
ก็คือทางนี้ตีไว้ว่าเลขของท่านน่ะ มันต้องมีเลข4เพราะว่าเราฝันเป็นรูปภาพเป็นรูปสี่เหลี่ยม
รูปภาพสี่เหลี่ยมเนาะอ๋อ
จ้ะ ตัวเองก็จะถ้าเลข3ตัวจะตีเป็น498
ครับ
เพราะว่าอายุท่าน89ไหม489หรือ498อย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะแล้วก็เลขก็จะมาเป็นเลขเดิมหมดเลยอันนี้เลขตรงนี้เป็นเกี่ยวกับตัวท่าน
อ๋อ
แล้วเลขนี้ก็เป็นฝันที่ว่าเราฝันเห็นสมุดเก่าพ่อก็เลยว่าชอบ79ก็ยังชอบอยู่5005นี้ก็จะเป็น วันที่5ธันวาวันพ่อ
ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ถ้ามันออกมันก็จะออกก่อน
คือเลขก็คือเกี่ยว
เลขเดิมหมดเลย
เลขเดิมเลยแล้วก็เกี่ยวกับ
เลขที่เราได้ให้งวดที่แล้วที่มาวันนั้นวันก่อนอ่ะ
อ๋อ
จะ เห็นไหมคะ
ครับนี่นะครับคุณผู้ชมดูแบบชัดๆเลยนะครับตัวเลขเนี่ย
เพิ่มเติ
อ๋อ
มก็จะเป็น49กับ98แต่725นี้แม่ค้าชอบมากเลย้725เพราะว่าฝันเห็นอาจารย์สองท่านมาจัดงานแต่งงานให้ก็ชอบ72อีกคนนึงจับหัวก็เลยนี่แหละก็เลยว่า725เพราะว่าเขาจับที่หัวเราด้วย
โอ ครับ
จ้ะ อาจารย์สองท่านมาทำพิธีแต่งงานให้
ทำพิธีแต่งงานให้แล้วจับหัวด้วย
จ้ะ จับหัวด้วยนี่แหละก็เลยชอบเลขนี้อีก
อ๋อ
แต่ทีนี้อาจารย์ที่เขาจับหัวเขาบอกว่ามันไม่ขึ้น แสดงว่าเลข มันก็จะเป็นเลขล่างเหมือนเดิมมันต้องมีเลขถูกแต่ไม่รู้ตัวไหน
ครับ ครับก็
<laughs> หลายตัวนะ
หลายตัวแต่พี่นางชอบตัวไหนมากที่สุดเนี่ยตัวนี้ ที่ชอบจริงๆ
ก็ ถ้าชอบจริงๆชอบ70 79ชอบนะ แล้วก็72
ก็คือเกี่ยวกับในหลวงด้วยคือ
จ้ะ
ในหลวงร.9เนาะ
ค่ะแล้วก็
ชอบมากที่สุดหรือฝันเห็น
49ก็พอซื้อเพราะว่ามันเป็นรูปเป็นรูปภาพสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม รูปภาพลง
จ้ะ
อ๋อ
49ก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องซื้อเยอะคือ ตัวไหนที่เราชอบเราก็ใส่เยอะหน่อยอันไหนไม่ชอบเราก็กันไว้บ้างอย่างนี้นะมันจะไม่ขาดทุน
ครับ วันนี้เห็นพี่นางมา ไหว้น้ำมะพร้าว ในที่นี้ประมาณ17ที่เนาะเอ้ย71ที่เนาะ
11ที่จ้ะ
ก็คือ อธิษฐานว่าไงได้ถวายน้ำมะพร้าววันนี้
ก็งวดที่แล้วเนาะได้พูดเปรยๆกับพ่อปู่กับหลวงปู่ไปว่า หลวงปู่ให้ถูกหวยล่างบนนะงวดนี้ลูกจะได้เอามะพร้าวมาถวาย แล้วก็วันนี้มันอยู่ๆก็ออกไปขายลอตเตอรี่กัน แล้วก็พูดกันว่าวันนี้เราจะขายแค่ครึ่งวันอีกครึ่งวันเราจะมันเป็นวันพฤหัสจะมาไหว้อะไรไหว้อะไรเผื่อได้มา
ครับ
อะไรนะเดตรุยเดอะไรอย่างนี้นะ
โอ้เย็บกลวยเพื่อจะเข้าถ้ำด้วย
ค่ะ จ้ะ
วันนี้วันพฤหัสนะ
วันนี้วันพฤหัสมันเป็นวันครูค่ะก็เป็นวันที่ตัวเองเกิดด้วย
วันครู
ก็ตั้งใจว่าวันนี้จะ
อ๋อ วันนี้วันเกิดด้วย
ไม่มันตัวเองเกิดวันพฤหัสก็คือวันพฤหัสเราก็จะถือว่าเป็นวันดีอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อวันพฤหัสด้วย
จ้ะก็ ตั้งใจว่าจะมาไหว้สักครึ่งวันมาทำอะไรทำอะไรบ้างอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะ ก็วันนี้ก็ได้เอาน้ำมะพร้าวมาถวายแก้บนที่ตัวเองเคยพูดเคยบนเอาไว้จ้ะ
บนล่าง
บนล่าง
ถ้าตั้งวันนี้ได้ทั้งบนล่างอีกมาเอาอะไรมาอีกครับวันนี้
ก็ คงจะเป็นน้ำมะพร้าวอีกเพราะว่าท่านชอบนะอยู่นี่ชอบน้ำมะพร้าวกัน
ท่านชอบอ๋อ แล้วอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้ก็ไปหาปู่คำแสนปู่คำแสนท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะมารอให้มุงหลังคาเสร็จก่อนท่านว่างี้นะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าต้องรอให้ลูกหลานถูกเลขก่อน มุง
ก็ตัวเองก็พูดไว้ว่าเห็นกระท่อมมันจะหักแล้วบอกว่า โอ้ยขอให้ถูกเลข3ตัวเลข3ตัวหรือว่าถูกวันก็ได้ขอให้มันได้หลักแสนมาเราก็จะได้มีเงินมาทำกระท่อมใหม่ ก็จะไปเชิญปู่มาทำพิธีให้ว่างี้เพราะว่า เราจะไปกันเฉยๆมันก็ไม่ได้เนาะมันไม่มีอะไรอย่างงี้
ครับ
<laughs> จ้า
จะไปเชิญปู่มาทำก็ไม่มีอะไรที่จะถวายปู่เนาะ
จ้า จ้าถ้าเราจะไปให้ท่านมาทำให้เฉยๆมันก็ไม่ได้ถ้าเราไม่มี ทรัพย์ไม่มีอะไรไปให้ท่านบ้างแล้วก็จะได้มีเงินมันก็หมดไม่เยอะหรอก
ประมาณเท่าไหร่
ตีว่าหลักแสนถึงว่าเราได้สักถูกรางวัล ที่2รางวัลอะไรอย่างนี้ก็ยังได้หลักแสน
อ๋อ
<laughs> ถูกเลขท้าย3ตัวบ้าง100
และ
คูณ 100อย่างนี้มันก็
ว่าอะไรแสน
พอได้อยู่มันก็ไม่หมดหรอก
มัน ที่จริงก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่นางตอนนี้น่าจะประมาณ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่เดี๋ยวนี้ตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำบ้านทำอะไรถ้ามันก็น่าจะไม่เยอะหรอกเพราะว่าเราเอาเป็น
ธรรมชาติ
ไม้เป็นธรรมชาติมามันหมดไม่เยอะหรอกจ้ะเพียงแต่ว่า ถ้าเราจะทำเราก็ต้องให้ปู่มาทำพิธียกอะไรให้อย่างนี้นะเราคงไม่ทำกันเองอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ จากให้ปู่มายกเสาเอกเสาอะไรนี่เนาะ
จ้านั่นแหละค่ะว่าตั้งใจแบบนั้น
<coughs> เสร็จ อ๋อ เสร็จแล้วก็ให้ปู่มานั่งสมาธิอีกสัก
จ้ะก็จะได้ให้ท่านมานั่งเพราะว่าช่วงหน้าฝนหน้าอะไรมันลำบากมากเพราะว่าน้ำมันก็จะไหลเปียกหมดตรงเนี้ยและอีกอย่างมัน
ครับ
เป็นไม้ยูคาด้วยมันก็ผุหมดแล้วหักแล้ว
ครับเมื่อกี้นี้ได้คุยกับปู่คำแสนท่านบอกภูมิตรงนี้ดีมากเป็นภูมิที่เขา ให้โชคให้ลาภถ้าใครปฏิบัติได้ก็จะมีโชคลาภอย่างพี่แนงกับพี่นางเนี่ย มีโชคลาภตลอดเลย
จ้ะ
ไม่เคย
ก็
มีตลอด
ถือว่าได้เรื่อยตั้งแต่ซื้อที่ตรงนี้มา14ปีก็
14 ปีแล้วบ่
14ปีแล้วจ้ะเราก็ถึงเราจะไม่ค่อยได้อยู่ตรงนี้เราอาจจะไปทำงานที่อื่นแต่เราก็ มีเงินจากที่ว่าเราไม่มีนะถึงเราจะซื้อตรงนี้ ซื้อ 14 ปีแล้ว แต่เราไม่ค่อยได้อยู่ก็จริง แต่ไปทำงานทำอะไรมันก็จะได้เงินได้อะไร แล้วก็เรื่องการเสี่ยงโชค แต่ก่อนเราก็ไม่คือเรื่องหวยไม่ซื้อเยอะอยู่แล้ว แต่ลอตเตอรี่ก็กล้าซื้ออยู่งวดละ 10-20 ใบจ้ะ
ครับ ผมจำได้ว่าได้ถ่ายทำพี่นางกับพี่แนงครั้งแรกคือช่วงที่ไปถวายนะ ไปทำโรงทานน้ำมะพร้าวเต็มคันรถเลย
จ้ะ
นั้นก็ถูก
ถูก
ติดต่อกันเลยนะโอ้โห
ถูกค่ะ แล้วก็ตามจริงแล้วคือพวกน้ำมะพร้าว คือเราพวกครูบาอาจารย์เขาชอบอยู่แล้วนะจ้ะเขาชอบน้ำมะพร้าวอยู่แล้ว
ครับ
เราก็บนเป็นน้ำมะพร้าวก็รู้สึกดีขึ้น <laughs> จ้ะ
ดีขึ้นเนาะ ทำให้ชีวิตดีขึ้น
ทำให้ชีวิตดีขึ้น เราได้ทำบุญด้วยน้ำมะพร้าวบ้างให้กับหลวงปู่
แล้วก็ น้ำมะพร้าวพี่นางรู้ไหมว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ที่สุด
จ้ะ
กว่าจะขึ้นไปลำต้นกว่าจะออกเป็นน้ำได้เนี่ยเป็นน้ำที่เขาเรียกว่าเป็นน้ำที่สะอาดที่สุด
ค่ะ ก็ ไหว้หลวงปู่สวงตลอดด้วย
อ๋อ
เพราะว่าถึงตัวเองจะไม่ได้ไปไหว้ตรงนั้นตรงนี้ แต่ตัวเองบูชาตัวเองก็จะไหว้รูปภาพในบ้าน แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวซื้อมาไหว้ตลอด
อ๋อครับ
เจอเขาขายตามตลาดนี้ก็จะซื้อมาไหว้ตลอดด้วย M100 แล้วก็น้ำมะพร้าว
ครับวันนี้ก็
จะไม่ค่อยขาด
ไหว้น้ำมะพร้าว
ค่ะ
11ที่
11 ที่
ถูกเลขบนล่าง
จ้ะ <laughs> เพราะว่าตัวเองซื้อไม่เยอะเนาะก็ภาวนาว่าให้ถูกบนล่างมันถึงจะพอได้หน่อยก็
อ่ะ วันนี้ลอตเตอรี่เลยจัดไว้หรือยังครับลอตเตอรี่วันนี้
ลอตเตอรี่ตัวเองน่ะยังไม่ได้จับไว้สักใบหนึ่งเห็นแต่เขาเอาไว้19กับ91มั้งอย่างละ 2 ใบ
เขาจัดไว้เนาะเขานี่ใครเนี่ย
<laughs> พี่แนง
อ๋อ <laughs> เขาอ่ะตอนนี้พูดเขาไว้ก่อนนะ
เขาไว้ก่อน
ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาเรียกพี่เนาะเรียกอาจารย์นะครับ
<laughs> พูดดีๆหน่อยอยู่ใกล้เขาเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> มือมันถึง
ครับอ่ะสรุปเลขก็คือพี่นางชอบตัวนี้อ่ะสรุปเลขอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
ก็ชอบตัวเดิมจ้ะชอบเลขที่ว่า เพราะว่าเราไว้ให้ตัวเดิมแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็มาฝันเห็นร9ฝันเห็นอาจารย์2ท่าน รู้สึกชอบเลขตัวเดิมจ้ะงวดนี้ไม่เปลี่ยน แล้วก็ถ้าจะซื้อเพิ่มเติมก็จะซื้อเป็นเลขพ่ออะที่ฝันเห็นพ่อเขาก็ฝันเห็นทางนี้ก็ฝันว่าได้ไปเบิกบัญชีเอาเงินพ่อด้วย
ฝันเห็น อ๋อเลขพ่อเลขอะไรฮะ
เลขพ่อเขาเกิด2496
2496
ปีที่เขาเสียก็คือ2558
96 2496ได้เขียนไหมนี่ไม่ได้เขียนนะ
ในนี้ไม่ได้เขียน ก็
2496
2496
2496เอ๊ะ
ปีเขามันออกนะถ้าฝันเจออะเหมือนที่ว่า761ที่เลขท้าย3ตัวอันนั้นที่ฝันเห็นพ่อกับแม่มันก็มาออกเลขที่บ้านตัวเองพอดี761รอบนั้นน่ะงวดที่ผ่านมาจ้ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่นางเขียนตัวเลขเพิ่มให้นิ่งๆหนึ่งเขียน2496เนาะพี่นางเขียนได้หน่อย
ปีเขาเกิด
เขียนให้หน่อยครับเพื่อ
ปีเกิด
2496นะครับเอ๊ะ96คุ้นๆ
ปีเกิด 2496ปีเสีย
ตรงกับเลขปู่คำแสนไหม
ถ้าทางนี้ฝันเจอพ่อน่ะ เลขเขาน่ะจะออกอยู่นะ
ครับ เคยฝัน
ก็ที่มันออก 58 หรือว่า 96 หรือว่า 02 20 เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาน่ะ ที่ว่า 02 หรือ 20 มันออก อันนี้ได้ 20 ใบเลยตอนนั้น
อ๋อ
ได้เยอะมาก <laughs> จ้ะ
20 ใบเลย
เก็บไว้หมดเลยลอตเตอรี่ตัวเองน่ะ ไม่ขายเลย แต่ก่อนตัวเองจะเก็บ แต่เดี๋ยวนี้ก็คืออยากให้เขาถูกบ้าง เดี๋ยวค่อยไปซื้อเอาข้างนอกจ้ะ
ครับ
ปีเสีย 2558
2558
แกเสียวันเดือน 4 วันที่ 20
อ๋อ วันที่ 20 อีก
วันที่ 20 มันก็มาตรงกับเลขที่ว่าเห็นคนเข้าในถ้ำสองคน จ้ะ เดือน 4 แล้วก็อายุแก 62
62
จ้ะ อายุเขาเสียนะ มันจะมาตรงเลขที่พี่แนงฝันน่ะ พอดีเลย บ้านเลขที่มัน 462 เลขที่บ้านเช่าอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันมาตรงกันหมดเลยเลขอะ
ตรงกันหมดเลย
ตรงกันหมดเลย <laughs> ก็เลยเลขก็ไม่ห่างกัน และทีนี้เลขพ่อแกอายุ 62 แกเสีย แต่ถ้ามันเป็นกับเลขของลูกชายที่เขาฝันเมื่องวดก่อนเขาเกิดวันที่
ครับ
26 เลขมันมาสลับกันเฉยๆ 62 26
ครับ อ่ะ
จ้ะ
ก็โอเคนะพี่นางนะ วันนี้ก็
ค่ะ
สรุปตัวเลขนะครับพี่นาง วันนี้มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ อ่ะ ส่งตัวเลขมานิดนึงจ้ะ
ก็
ครับ ตัวนี้แหละเนาะ
ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ถูกทั้งลอตเตอรี่แล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์ล่างบนแล้วกัน <laughs> สามตัวท้าย
สามตัวท้าย
จ้ะ ลอตเตอรี่ก็รางวัลที่ 1 รวยๆ ไปเลย
เอารางวัลที่ 1 แล้วอ่ะ
จ้ะ เฮงๆ ค่ะ รวยๆ กันทุกคน
สาธุ สาธุครับผม
จ้ะ
อ่ะ ขอบคุณพี่นางมากเด้อครับผม สวัสดีครับผม